หลักฐานที่เป็นที่สำคัญ ทนายแก้วเผยอาการกรรชัยหลังผ่าตัดและฟ้องดารา ห้าแสนที่เกี่ยวข้องกับคดีนุ่น-ต๊อดทำให้เราเห็นถึงภาพรวมของเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาดูว่ามีอะไรบ้างที่เราไม่ควรพลาด การผ่าตัดและอัปเดตอาการของหนุ่มกรรชัย หลังจากการผ่าตัดนิ่วในท่อน้ำดีทนายแก้วหรือดรมนชัยจงไกรรัตนกุล ทนายคู่ใจของหนุ่มกรรชัยได้อัปเดตถึงอาการของพิธีกรดังว่า อาการดีขึ้นแล้วครับ หมอได้ผ่าตัดนิ่วที่อุดอยู่ในท่อน้ำดีและตอนนี้อยู่ระหว่างการพักฟื้นหมอดูว่าอาการปกติดีปลอดภัยไม่ต้องกังวลแล้วครับ คาดว่าจะกลับมาจัดรายการได้ในวันจันทร์หน้า การอัปเดตนี้ทำให้เรารู้สึกว่าอาการของหนุ่มกรรชัยกำลังดีขึ้นแล้ว แต่ก็ยังต้องระวังอาการติดเชื้อที่อาจจะเกิดขึ้นได้ คดีฟ้องดารา ห้าแสนและคดีนุ่น-ต๊อด แต่นี่เป็นส่วนที่ไม่ควรพลาดเลยทีเดียว ทนายแก้วได้เผยถึงคดีที่ฟ้องดาราเรียกเงิน ห้าแสนและคดีที่นุ่นวรนุชและสามีต๊อดปิติฟ้องหมอดูเรียก ยี่สิบ ล้านนี่เป็นส่วนที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ ทนายแก้วได้เผยว่า ผมฟ้องเขาคดีหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหายไป ห้าแสน บาท ส่วนของพี่หนุ่มก็ได้มีการให้ทนายตุ๋ยไปฟ้องเหมือนกันจะขึ้นศาลต้นเดือนธันวาคม ทำให้เรารู้สึกว่ามีความเป็นมายากลำบากของทั้งสองฝ่าย และก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่จะติดตามผลการเรียกร้องค่าเสียหาย เหตุผลที่เขาขึ้นกับเราแบบนี้ ทนายแก้วได้เผยว่าพี่แก้วก็ไม่ทราบจริงๆคนเราก็มีกันร้อยเหตุผลต้นเรื่องมันเกิดจากคดีอะไรต้องแก้ที่ต้นเรื่องมากกว่านะครับทำให้เรารู้สึกว่ามีเรื่องราวที่ซับซ้อนอยู่ในคดีนี้ที่เป็นต้นเรื่องของความผิดพลาดและความเสียหายที่เกิดขึ้น คดีของนุ่น-ต๊อดฟ้องหมอดู นอกจากนี้ทนายแก้วได้เผยถึงคดีของนุ่น-ต๊อดที่ฟ้องหมอดูว่ามีการนัดกันประมาณต้นเดือนธันวาคมตัวจำเลยได้รับหมายแล้วมีการส่งข้อความมาบ้าง เราก็ไปว่ากันที่ศาลดีกว่าทำให้เรารู้สึกว่ามีคดีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจและต้องติดตามผลการเรียกร้อง เขาอยากไกล่เกลี่ยหรือไม่ มีการส่งข้อความมาทำนองว่าเขาอยากไกล่เกลี่ยนอกรอบแต่ทนายแก้วไม่ได้เผยถึงรายละเอียดเพิ่มเติม ทำให้เรารู้สึกว่ามีความสับสนว่าเขาจะไกล่เกลี่ยหรือไม่และว่าจะไกล่เกลี่ยในรูปแบบไหน มีดาราท่านอื่นเตรียมจะฟ้องหมอดูไหม ทนายแก้วไม่ได้เผยถึงรายละเอียดเพิ่มเติมแต่ได้เผยว่าเขามีไปอ้างเยอะเลยครับอย่าให้พี่แก้วพูดเลยรอเขาก่อนว่าเขาจะเอายังไง ทำให้เรารู้สึกว่ามีความสับสนว่าจะมีดาราท่านอื่น เตรียมจะฟ้องหมอดูหรือไม่การเตรียมฟ้องคดีนี้ทำให้เรารู้สึกว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจและต้องติดตามผลการเรียกร้อง และนี่เป็นส่วนที่น่าสนใจที่สุดทนายแก้วได้เผยว่าคิดว่าศาลท่านคงอยากจะให้ไกล่เกลี่ย ก็รอดูว่าจะออกมาในรูปแบบไหน ทำให้เรารู้สึกว่ามีความสับสนว่าศาลจะให้ไกล่เกลี่ยหรือไม่และว่าจะให้ไกล่เกลี่ยในรูปแบบไหนทำให้เรารู้สึกว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจและต้องติดตามผลการเรียกร้อง นี่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและต้องติดตามผลการเรียกร้องทำให้เรารู้สึกว่ามีความสำคัญในการติดตามข่าวสารและข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ที่เป็นเรื่องของความเสียหายและความผิดพลาดที่เกิดขึ้นและก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่จะติดตามผลการเรียกร้องค่าเสียหาย คุณคิดยังไงกับเรื่องราวนี้ คุณเห็นว่าคดีนี้จะมีผลลัพธ์อย่างไรบ้าง มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเรียกร้องค่าเสียหาย และการไกล่เกลี่ย มาถามตัวเองและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้เลย